เรื่องของวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของ Challenge บนโลกออนไลน์ค่ะ Challenge ที่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ชื่อว่า Blackout Challenge นะคะ ที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok ค่ะ Challenge นี้นะคะ เคยแพร่ระบาดมาแล้วใน TikTok ค่ะ ในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ นอกจาก Blackout Challenge แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมี Challenge อื่นๆ ที่ค่อนข้างจะอันตรายค่ะ ยกตัวอย่างในประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆ เคยได้ยิน Challenge ทานหมึกช็อตหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็น Challenge ที่ให้ทานปลาหมึกที่ยังมีชีวิตอยู่คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ซึ่งการกระทำนี้ค่ะ ถือว่าอันตรายมากๆเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการที่จะนำเรื่องเทรนด์เรื่องติดกระแสมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ในช่องของ realsmart Academy ค่ะ เรื่องของวันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องของ Challenge บนโลกออนไลน์ค่ะ ถ้าใครที่เล่นโซเชียลมีเดียนะคะ จะค้นพบว่ามีคำว่า Challenge ทุกๆ แพลตฟอร์มเลย วันนี้ Challenge ที่จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ชื่อว่า Blackout Challenge นะคะ ที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok ค่ะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จัก Blackout Challenge ก่อนนะคะ ว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังเนื้อหาข้างใน แบมขอให้เพื่อนๆ ช่วยกดกระดิ่ง กด Subscribe แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้แบมแล้วก็พี่ทีมงานทุกคนด้วยนะคะ เทรนด์ในวันนี้นะคะที่แบมจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับ Challenge บนโลกออนไลน์ค่ะ เพื่อนๆ คงเคยเล่น Challenge ในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Twitter TikTok Instagram หรือว่าแม้แต่ Facebook ใช่ไหมคะ แต่เรื่องราวของ Challenge วันนี้ค่ะ ชื่อว่า Blackout Challenge ค่ะ ที่กำลังเป็นกระแสในโลก TikTok ค่ะ Blackout Challenge คืออะไรนะคะ Blackout Challenge ก็คือเป็น Challenge ที่ให้ผู้ร่วมกิจกรรมนะคะ หรือว่าร่วม Challenge นี้นะคะทำให้ตนเองค่ะ ขาดลมหายใจเป็นเวลานานทำให้หมดสติลงไปค่ะ จึงได้อีกชื่อเรียกหนึ่งว่า Choking Challenge ค่ะ โดยกิจกรรมนี้นะคะ ผู้ร่วมเข้ากิจกรรมจะทำให้ตัวเองขาดลมหายใจโดยการใช้เชือกค่ะ รัดที่คอหรือว่าสายเข็มขัดรัดที่คอ หรือแม้กระทั่งบีบคอตัวเองให้ขาดลมหายใจค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ Challenge นี้ค่ะไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ Challenge นี้นะคะ เคยแพร่ระบาดมาแล้วใน TikTok ค่ะในปี สองพันสิบเก้า ค่ะ และย้อนไปกว่านั้นนะคะ ก่อนที่จะมาระบาดในปี สองพันสิบเก้า ก็ได้ระบาดมาก่อนค่ะ ในปี สองพันแปด ค่ะ และ Blackout Challenge นะคะ ที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้สืบเนื่องมาจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ และตอนนี้นะคะกำลังเป็นกระแสมากเลยนะคะ ในกลุ่มวัยรุ่นสหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วก็อังกฤษค่ะ โดยกลุ่มคนผู้เข้าร่วม Challenge นะคะ จะตั้งกล้องค่ะ เพื่ออัดอาการต่างๆของตัวเองนะคะ ก่อนที่จะ black out ไปหรือว่าก่อนที่จะหมดสติไปค่ะ โดยอาการต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็เกิดขึ้นได้ตั้งแต่ดวงตาแดงก่ำค่ะ แล้วก็มีอาการชักจนกระทั่งหมดสติไปนะคะ ซึ่งการกระทำนี้ค่ะ ถือว่าอันตรายมากๆเลย เพราะจริงๆแล้วการที่สมองของเราอะค่ะ ขาดอากาศหรือว่าออกซิเจน หนึ่งถึงสาม นาทีนะคะ จะทำให้สมองได้รับความเสียหายค่ะและถ้าเกิดขาดอากาศเกินกว่า ห้า นาทีนะคะ ก็จะสามารถทำให้เสียชีวิตได้ค่ะ และแน่นอนค่ะ จากที่มี Challenge นี้เกิดขึ้นนะคะ ได้มีผู้เสียชีวิตแล้วทั่วโลกกว่า แปดสิบ รายค่ะ โดยเฉพาะนะคะ เด็กที่มีอายุถึง สิบ สองถึงสิบหก ปีค่ะ โดยส่วนมากนะคะจะเป็นเด็กชายค่ะ ที่อยากลองหรือว่าอยากรู้ค่ะทำให้ผู้ใหญ่หรือว่าผู้ปกครองของเด็กที่เสียชีวิตนะคะ ฟ้องร้องไปที่ TikTok ค่ะ ในเรื่องของอัลกอริทึมหรือว่า เอ ไอ TikTok นะคะ ว่าทำไมไม่มีการควบคุมเนื้อหา หรือว่าเนื้อหาเนี้ยค่ะ ขึ้นมาบน For You Page ได้ยังไง For You Page ใน TikTok นะคะ ก็คือหน้าที่เราเปิดดู ไทม์ไลน์ แล้วก็จะมีคลิปของคนอื่นๆค่ะโผล่ขึ้นมาบนหน้า For You Page ของเรา นั่นทำให้เด็กนะคะ หรือว่าผู้ที่เล่น TikTok ค่ะ ได้เสพคอนเทนต์ Blackout Challenge เข้าไปค่ะ หลังจากที่ได้มีการฟ้อง TikTok ในครั้งนี้นะคะ บริษัท TikTok ค่ะ ซึ่งเป็นบริษัทจีน ก็ต้องเสียค่าปรับนะคะ เป็นจำนวน ห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวค่ะ และหลังจากนั้นอีกนะคะ TikTok ก็ได้ออกกฎใหม่ แล้วก็ปรับอัลกอริทึม เอ ไอ ของตนเองนะคะ ให้มีการควบคุมมากขึ้น แล้วก็ออกกฎว่าเด็กต่ำกว่า สิบแปด ค่ะ ไม่สามารถสมัคร Account ด้วยตัวคนเดียวได้ แล้วก็ไม่สามารถอยู่ในไลฟ์คนเดียวได้เพียงลำพังค่ะ นอกจาก Blackout Challenge แล้วเนี่ยนะคะ ก็ยังมี Challenge อื่นๆที่ค่อนข้างจะอันตรายค่ะ ยกตัวอย่างในประเทศไทยนะคะ เพื่อนๆเคยได้ยิน Challenge ทานหมึกช็อตหรือเปล่าคะ หรือว่าเป็น Challenge ที่ให้ทานปลาหมึกที่ยังมีชีวิตอยู่คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้ค่อนข้างอันตรายเลยนะคะ เพราะว่าในตัวปลาหมึกอะค่ะ ที่ยังไม่ได้ปรุงสุกก็จะมีเชื้อโรคแล้วก็แบคทีเรีย นอกจากนี้นะคะ ปลาหมึกเวลาเข้าไปในหลอดอาหารของเราแล้วยังไม่ตายค่ะ ก็สามารถทำลายหลอดอาหารของเราหรือว่าสร้างความเสียหายให้กับระบบย่อยอาหารอีกด้วยค่ะ ต่อมานะคะเป็นอีกหนึ่ง challenge ค่ะ ก็คือ challenge ทานน้ำปลาร้าค่ะ จริงๆแล้วการทานน้ำปลาร้านะคะ อาจจะไม่ได้ดูเป็นอันตรายมาก แต่ว่าโซเดียมค่ะที่อยู่ในน้ำปลาร้าค่อนข้างมีสูงมาก การรับประทานในปริมาณมากๆนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการไตวายเฉียบพลันได้เลยค่ะ พอพูดถึงเรื่องการกินแล้วนะคะ ในเมืองนอกค่ะก็ยังมี challenge อีก challenge หนึ่งนะคะ ที่ส่งอิทธิพลมาถึงเมืองไทยด้วย ก็คือการทานน้ำเชื่อมนะคะ หรือว่าน้ำผึ้งแช่แข็งค่ะ ซึ่ง challenge นี้นะคะทำให้ผู้เข้าร่วม challenge หลายๆคนนะคะ เสี่ยงการเป็นโรคเบาหวานค่ะ เพราะว่ามีการทานติดต่อกันหลายวันเป็นระยะเวลานานค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหนึ่ง challenge ค่ะที่ค่อนข้างอันตราย ก็คือการทานยาโรฮิปนอลค่ะ หรือว่าเป็นยาที่มีผลต่อประสาทนะคะ ใน challenge นี้ค่ะค่อนข้างเป็นกระแสในวัยรุ่นอเมริกานะคะ เนื่องจากการทานยานี้เข้าไปค่ะ จะเป็นการกล่อมประสาทให้รู้สึกเมาและลิ้นกลายเป็นสีฟ้า กระแสนี้ค่ะจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าโพสต์วิดีโอที่ตัวเองมีลิ้นสีฟ้าในขณะที่เมานะคะ ลงบนโซเชียลค่ะ เพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วนะคะโซเชียลมีเดียหรือว่า challenge ต่างๆค่ะ ไม่ได้มีแค่ข้อเสียนะคะ ข้อดีก็ยังมีอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นข้อดีที่ทำให้เราได้รับข่าวสารต่างๆ ได้เชื่อมต่อกับบุคคลภายนอก หรือแม้แต่รับแรงบันดาลใจและความคิดสร้างสรรค์ค่ะ ทั้งนี้นะคะ แบมก็ขอฝากไว้ว่าอยากให้เพื่อนๆนะคะ ใช้โซเชียลมีเดียในทางที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองนะคะ แล้วถ้าใครมีบุตรหลานหรือว่ามีลูกนะคะ ก็อยากให้ดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้โซเชียลมีเดียอย่างถูกวิธีค่ะ สุดท้ายนี้ค่ะ แบมก็ขอให้เพื่อนๆ ช่วย subscribe ให้แบมหน่อย กดกระดิ่งกิ้งๆ แล้วก็กดไลค์ให้แบมด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆ ของทางช่อง realsmartacademy ด้วยค่ะ วันนี้แบมต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย